ต้องบอกนะครับว่าโคตรเดือดโคตรตื่นเต้น และก็คุ้มมากนะครับสำหรับคู่นี้ที่เสียเวลาในการนั่งดูมวยสำหรับศึก ONE Fight Night นัดที่ 27 นะครับ หลังจากที่คู่แรกนั้นนักมวยไทยของเราพ่ายแพ้ให้กับทางด้านนักมวยต่างชาติ นั่นก็คือเสือเบคนะครับ ซึ่งเสือเบคก็แพ้ติดต่อกันถึง 3 ไฟต์แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางแอดมินก็ได้ฟันธงคู่เสือเบคว่าเสือเบคน่าจะกลับมาได้นะครับ แต่ไฟต์นี้ก็ต้องบอกว่าพัฒนาการดีขึ้นนะครับสำหรับเสือเบคแต่เพียงแค่ว่าในส่วนของต้นยกนั้น เจ้าตัวไปพลาดเจอศอกของคอสตุนนะครับ เลยเสียนับ 8 ไป จึงทำให้แผนที่วางมานั้นสะดุดนะครับ และก็ต้องเร่งเร่งจะว่าหวังที่จะได้นับคืนหรือว่าน็อกคอสตุนนะครับ เลยทำให้แผนที่วางนั้นเสียไปเลยเข้าทางในส่วนของคอสตุน จึงทำให้ไล่ไม่ทันนะครับ หลากหลายอาวุธที่เสือเบคลืมใช้ในไฟต์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะหรือว่าลูกศอกในหลายจังหวะ ก็ต้องถือว่าเป็นกำลังใจนะครับ ไฟต์นี้ก็มาดีนะฮะเพียงแค่ว่าไปพลาดต้นยก หลังจากที่เสือเบคแพ้ไปนะครับ ก็เหลือเพียงแค่กุหลาบดำเพียงคนเดียวเนื่องจากแลมโบ้เล็กนะฮะไม่ได้ขึ้นชกคู่ต่อสู้นะครับทำน้ำหนักมาเกินถึง 10 ปอนด์ด้วยกันนะครับ เป็นใครก็ไม่ขึ้นต่อยด้วยฮะอย่างนี้เสียเปรียบมากๆ ก็ยกเลิกไปนะครับ คู่ระหว่างแลมโบ้เล็ก กับพาแฮมกีรตินักมวยจากอิหร่าน เหลือความหวังเดียวของนักมวยไทย นั่นก็คือกุหลาบดำนะฮะซึ่งคู่นี้ทางด้านแอดมินนั้นก็ฟันธงว่ากุหลาบดำจะอาศัยประสบการณ์เอาชนะลิเนเคอร์ไปได้ แต่พอขึ้นต้นยกเท่านั้นนะฮะกุหลาบดำเจอหมัดของลิเนเกอร์ ลงไปหายท้องปางงางให้กรรมการนับ 8 นะครับ และก็ทำท่าว่าจะก้นหนักไม่ลุกขึ้นมาด้วยนะฮะเล่นเอาแฟนมวยชาวไทยและก็แอดมินนั้น ใจตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยนะฮะคิดไว้ในใจแล้วว่ากุหลาบดำนะฮะไม่น่าจะรอดพิษหมัดของลิเนเคอร์ไปได้ เพราะลิเนเคอร์ช่วงต้นยกนั้นถือว่าเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดนะครับ และเจอหมัดอัปเปอร์คัตเข้าไปเต็มๆขนาดนั้นเนี่ยน่าจะลุกขึ้นมายากถึงลุกขึ้นมาน่าจะโดนถล่มด้วยอาวุธหมัดอีกสารพัดเลย แต่กุหลาบดำนั้นก็แข็งใจนะครับ ลุกขึ้นมาก็ต้องยอมรับหัวใจของกุหลาบดำมากๆในไฟต์นี้นะครับ ซึ่งจังหวะที่ลงไปนั้นนอนแผ่หลาแล้วเนี่ยหลายๆ คนรวมทั้งตัวแอดมินด้วยนะครับ ไม่รอดแน่ๆ น้องเขียวของเรานะครับ แต่กุหลาบดำนั้น สวมหัวใจเพชรลุกขึ้นมาและก็พยายามที่จะประคองตัวนะครับ เอาให้รอดจากยกนี้ไป และก็พยายามที่จะบวกหมัดสู้ลิเนเคอร์ ซึ่งในจังหวะบวกหมัดสู้นั้น กลัวเหลือเกินนะครับ กลัวจะไปพลาดเจอหมัดเขวี้ยงควายของลิเนเคอร์เข้าไปเนี่ยจะทำให้นอนหลับสบายที่นอนซาติน เข้ามาเป็นสปอนเซอร์อย่างเร็วเลยนะครับ แต่ในที่สุดกุหลาบดำนั้นก็รอดพ้นจากการถูกน็อกเอาท์มาได้ ก็ต้องนับถือใจกุหลาบดำนะฮะ เจอหนักไปขนาดนั้นและเจอพายุหมัดตามเข้ามาอีกจำนวนมากนะครับ แต่กุหลาบดำนั้นก็ยังคงกัดฟันสู้นะครับ และก็บวกจังหวะหมัดได้สวยๆ หลายหมัดเหมือนกัน เล่นเอาลิเนเคอร์นั้นหน้าหายสะอึกไปเหมือนกันนะครับ ในยกนี้ช่วงปลายยกนั้นกุหลาบดำเริ่มกลับมาดีนะครับ และเดินเข้ามุมไปนั้นก็สภาพเริ่มฟื้นตัวแล้วฮะ จึงทำให้แฟนมวยนั้นใจดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังคงคิดว่ายกหน้านั้นกุหลาบดำจะรอดลิเนเคอร์หรือไม่นะครับ แต่เมื่อขึ้นยก 2 นะครับ กลายเป็นกุหลาบดำนะครับ ที่ออกมาเตะออกมาเข่าเล่นวงนอกก่อน ก่อนที่จะตามด้วยหมัดสวยๆ นะครับ และเมื่อมีจังหวะเข้าวงในนั้นก็คีบคอ ดึงไอ้หมัดหินผาลงมากระซวกเข่ากระซวกเข่าเข้านะครับ เมื่อเจอแข้งหนักๆ นะครับ เข่าเน้นๆ และยังมีหมัด และยกนี้นะฮะ ทางกุหลาบดำนั้นเริ่มที่จะทนหมัดของลิเนเคอร์ได้แล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ากุหลาบดำนั้นพัฒนาขึ้นมามากเลยนะครับ เจอหมัดลิเนเคอร์เข้าไปนั้น ทนได้และก็เก็บอาการอยู่ กุหลาบดำยกนี้ก็ต้องบอกว่าประเคนทั้งแข้งประเคนทั้งเข่าประเคนทั้งหมัดนะครับ จนลิเนเคอร์นั้นเริ่มหันลีหันขวาง เริ่มที่จะถอดใจแล้ว หลังจากยกแรกนะครับ หวังเผด็จศึกกุหลาบดำนั้นใช้แรงไปเยอะ ยกนี้นะครับ ทางด้านลิเนเคอร์นั้นเรี่ยวแรงถดถอยหายลงไปเยอะเลยนะครับ เป็นทีของกุหลาบดำที่เรียกคะแนนคืนนะครับ และเกือบที่จะเก็บลิเนเคอร์ได้นะครับ แต่ลิเนเคอร์นั้นก็ยังคงทนทาน ไม่ยอมทิ้งตัวลงไปนอนนะครับ ให้เสียเหลี่ยมอดีตแชมป์โลก MMA ผู้มีชื่อเสียง แสดงท่าทรหดให้แฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกเห็นนะครับว่าเขานั้นแข็งแกร่งและเป็นนักมวยระดับโลกขนาดไหน และไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆ ยก 2 นะครับ ต้องบอกว่าลิเนเคอร์อ่วมอรทัยสุดๆ เลยนะครับ ยกนี้ทำให้แสงสว่างปลายอุโมงค์พลิกนรกของกุหลาบดำนั้นกลับมาสว่างสดใสอีกครั้งหนึ่ง และทำให้แฟนมวยชาวไทยทั่วประเทศนะครับ FC ONE ทั่วโลกนั้นที่เชียร์กุหลาบดำกลับมาใจชื้นมีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมอีกครั้งนะครับ และในยกหน้าเนี่ยหลายๆ คนน่าจะคิดเหมือนแอดมินว่าทางด้านลิเนเคอร์นั้นไม่น่าจะรอดกุหลาบดำแน่ๆ นะครับ เพราะเชื่อว่ากุหลาบดำนั้นจะบี้ติดๆ และพยายามที่จะเอาลิเนเคอร์ให้ลงให้ได้ แล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับ เริ่มยกมากุหลาบดำนั้นก็ไม่รอช้าเดินเข้าหา หวังจะเผด็จศึกจอห์นลิเนเคอร์ให้ได้นะครับ และยกนี้สภาพจอห์นลิเนเคอร์นั้นหมดเรี่ยวแรงไปอย่างชัดเจน และจอห์นลิเนเคอร์ก็พยายามถอยเอาตัวรอดสุดๆนะครับ กุหลาบดำนั้นสาดแข้งยาวๆเข้าไป ได้จังหวะก็ปล่อยหมัดนะครับลิเนเคอร์เมื่อเจอซ้ายอุกกาบาตนะครับ ได้ลิ้มรสพลังหมัดของกุหลาบดำเข้าไปนั้น มีซึมมียุบมีย่นให้เห็นตลอดนะครับ หันหลีหันขวาจะทิ้งตัวอยู่ลมร่ออยู่แล้วนะครับ กุหลาบดำนั้นเมื่อเตะนำได้จังหวะต่อยหมัด เมื่อเข้าระยะประชิดก็คีบคอลงมาตีเข่านะครับ มีช่วงจังหวะที่ตีเข่าเน้นๆนะฮะถึง 3 ดอกด้วยกันนะครับ คิดว่าจอห์นลิเนเคอร์นั้นจะไปแล้วนะครับ แต่จอห์นลิเนเคอร์ยังสวมหัวใจสิงห์ยังคงมีโต้มีเถียงในบางจังหวะ ถึงแม้ว่าจอห์นลิเนเคอร์นะครับเรี่ยวแรงนั้นจะลดน้อยถอยลงไปอย่างมากพลังกำปั้นที่เคยหนักหน่วงนั้น ก็อาจจะไม่ได้หนักเท่าเดิมแล้ว กุหลาบดำถึงทำได้นะครับ แต่ก็ยังไม่บุ่มบามผลีผลามมากจนเกินไปนะครับ เพราะอาจจะพลาดเจอหมัดลิเนเคอร์นะครับ ลงไปโดนนับได้อีกเหมือนกันทางด้านกุหลาบดำนั้นก็ช่วงปลายๆยก 3 นะครับ อาจจะผ่อนเกมลงไปนิดหนึ่ง เมื่อเห็นว่านะครับใกล้จะหมดยกแล้วเวลาเหลือน้อยแล้ว ทางด้านกุหลาบดำนะครับ ก็ดูเวลาและในที่สุดนะครับก็หมดยกที่ 3 เมื่อหมดยกที่ 3 นะครับจอห์นลิเนเคอร์เดินเข้าไปมุมอย่างสภาพหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ และก็น่าจะยอมรับว่าไฟต์นี้น่าจะแพ้กุหลาบดำนะครับ ส่วนกุหลาบดำนั้นเดินเข้ามุมนะครับอย่างมั่นใจ และกรรมการก็เรียกนักมวยทั้งสองมาเพื่อที่จะประกาศผลแพ้ชนะนะครับ และในที่สุดทางด้านโอลิเวียร์ คอร์ตก็ชูมือให้กุหลาบดำนั้น เอาชนะจอห์นลิเนเคอร์ไปได้นะครับ ซึ่งหลังจากได้ชูมือกุหลาบดำนั้นดีใจเป็นอย่างมากเลย ที่สามารถเอาชนะจอห์นลิเนเคอร์ได้เพราะมีคอมเมนต์ของแฟนมวยไม่น้อยนะครับ มองว่ากุหลาบดำนั้นจะพ่ายแพ้น็อกให้กับจอห์นลิเนเคอร์แน่ๆนะครับ ซึ่งแอดมินก็มองไปในทิศทางว่ากุหลาบดำจะสามารถเอาชนะน็อกลิเนเคอร์ได้ แต่เกือบเป็นลิเนเคอร์นะครับ เกือบเอาชนะน็อกกุหลาบดำไปได้ แต่ด้วยประสบการณ์และอาวุธมวยไทยที่มีหลากหลายและเหนือกว่าทางด้านจอห์นลิเนเคอร์ จึงทำให้เขียวนั้นสามารถคว้าชัยชนะในครั้งนี้ได้ และอีกสิ่งหนึ่งนั้นนะครับ หลายคนเคยมองว่ากุหลาบดำนั้น บทจะไปก็ไปง่ายนะครับ บทจะเก่งก็เก่ง แต่ณตอนนี้เนี่ยเขียวก็ได้พิสูจน์ฝีมือให้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าทรหดอดทนของตัวเองนั้น เริ่มที่จะพัฒนาและกลับมาอยู่ในฟอร์มการชกระดับโลกแล้วนะครับ เจอหนักๆไปอย่างนั้นเนี่ยเขียวไม่ยอมที่จะทิ้งตัวนะครับ ยังคงกัดฟันสู้เพื่อที่จะเรียกศรัทธานะครับ และไม่ทำให้แฟนมวยที่ติดตามเชียร์ให้กำลังใจกุหลาบดำนั้นผิดหวัง จนสามารถพลิกนรกเอาชนะจอห์นลิเนเคอร์ได้ในครั้งนี้นะครับ และก็ต้องขอปรบมือให้กับทางด้านจอห์นลิเนเคอร์จริงๆนะครับว่า สู้เต็มที่จริงๆ ไม่ยอมทิ้งตัว เป็นไฟท์ที่สนุกมากๆ อีกไฟท์หนึ่งของ ONE Championship และเป็นไฟท์ที่สนุกที่สุดต้นปีนี้ของ ONE Championship เลยนะครับ คู่นี้ก็ต้องบอกว่าประกบคู่ออกมานั้นสมกับที่แฟนมวยรอคอยจริงๆ ถูกใจมากๆ นะครับ และก็ต้องติดตามนะครับว่าเขียวกุหลาบดำของเรานั้น ไฟต์ต่อไปเขาจะเจอกับใคร ซึ่งตามความเห็นของผมแล้วนะฮะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ที่เขียวนั้นจะไปรอเจอผู้ชนะระหว่างเสมาเพชรกับฟิลิเป้โลโบนะครับ ระหว่างเสมาเพชรกับฟิลิเป้โลโบ ใครชนะเนี่ยมีโอกาสที่จะมาเจอกุหลาบดำอย่างแน่นอนนะครับ เจอโลโบก็สนุกนะครับ เจอเสมาเพชรก็ดีเลย ก็จะได้มีโอกาสล้างตากันอีกครั้ง ก่อนหน้านี้กุหลาบดำเคยพ่ายแพ้น็อกให้เสมาเพชรนะครับ ตอนนี้กุหลาบดำนะครับก็พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นมาอีกเยอะ ถ้าทรหดอดทนนั้นก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีมากกว่าเดิม เจอเสมาเพชรอีกครั้งหนึ่ง รับรองนะครับว่าเสมาเพชรไม่มีทางที่จะชนะกุหลาบดำได้อย่างง่ายๆ เหมือนไฟต์แรกแน่นอนนะครับ ก็ต้องติดตามว่ากุหลาบดำนั้นจะเจอกับใคร และในไฟต์นี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้จอห์น ลีเนเกอร์ และเชื่อว่าจอห์น ลีเนเกอร์นั้นยังคงไปได้ดีในกติกามวยไทย และก็ต้องรอดูนะครับว่าลีเนเกอร์จะเจอกับใครในไฟต์ถัดไป ซึ่งลีเนเกอร์เจอรถถังนั้นก็น่าจะสนุกนะครับ ยังไงก็ติดตามกัน ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะฮะ จะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลก อัปเดตสดใหม่ทุกวัน X Studio ขอขอบคุณครับ